สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามความพร้อมของศึกฟุตบอลช้าง เอฟเอ คัพในรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่จะแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์วันพุธนะครับรวมถึงโปรแกรมของทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จะแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเราแบกอายุไปนะครับใช้เด็กรุ่น U19 ปีเป็นหลักแล้วก็ผสมนักเตะแกนหลักบางคนจากรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะซึ่งหลายคนนะครับก็เป็นแกนหลักสำคัญอยู่แล้วที่จะใช้ในซีเกมด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราเล่าความพร้อมให้ฟังทีเดียวในช่วงท้ายสำหรับทีมชาติแต่มาลงรายละเอียดของสโมสรก่อน 8 ทีมสุดท้ายหลายๆทีมคาดหวังแล้วนะครับเพราะว่ามีโควต้า AFC Champions League เป็นเดิมพันถ้าพร้อมแล้วสมาชิกใหม่กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ชื่อช่องว่าคิดไซโค้งนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผู้ติดตาม 200,000 Subscribe ให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับหลังจากช่องเรานั้นกำลังจะครบ 2 ปีในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปดูความพร้อมของศึกฟุตบอลน็อกเอาท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านเราอย่างช้าง FA คัพกันหน่อยครับเราไปดูคู่ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นนะครับสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของสงขลายูไนเต็ดทีมจากไทยลีก 3 คู่นี้ถ่ายทอดทาง AIS Play ครับสุพรรณเองฟอร์มช่วงหลังเนี่ยไม่ดีนะครับกลับมาแพ้ต่อเนื่อง 2 นัดติดในบอลลีกแต่ว่าก็ยังอยู่ในโซนปลอดภัยแม้ว่าคะแนนนั้นอาจจะไม่ได้ห่างจากเรดโซนหรือว่ากลุ่มตกชั้นแต่เมื่อมาถึงรอบนี้ของศึกฟุตบอลถ้วยอย่างช้าง FA ครับหลังจากที่บุกเอาชนะเชียงใหม่มาได้ในรอบก่อนหน้านี้คิดว่าคงต้องเน้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะ rotation ในบางตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นสหวิทย์ขำเปี่ยมเฝ้าเสาแทนที่ของทางแพทริกเดโต้ไปก่อนที่บาดเจ็บนะครับต่อเนื่องจากบอลลีกไปเลยส่วนแผงหลังเนี่ยก็จะมีจออัญชรจับคู่กับทางเปียชนกดาริสแบ็คขวาสลับกลับมาใช้ธนาเศรษฐ์สุจริตส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นพลเอกมณีกรเจนเซ่นแดนกลางเนี่ยนะครับสลับมาใช้งานพัชรพลอินทนีคู่กับกัปตันทีมอย่างลอสเซมี่คาราบูเอปีขวากิติศักดิ์โฮชินก็ลงต่อเนื่องจากเกมก่อนส่วนอีกฝั่งจะเป็นวิลเลียมเอริเก้คู่หน้าอาจจะเป็นโอกาสของสราวุธธรฤทธิ์ฮีโร่ที่ยิงพาทีมเข้ารอบมาจับคู่กับดานิโลอาเวสดาวยิงโล้นซ่าของทีมเหมือนเดิมนะครับส่วนสงขลาเนี่ยก็ล้มทีมจากไทยลีกในรอบก่อนหน้านี้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ในช่วงของการดวลจุดโทษหลังจากที่เสมอกันใน 120 นาทีซึ่งเงือกสมิลาก็ถือเป็น1ใน2ทีมจากลีกล่างที่ยังเหลืออยู่ในรอบ 8 ทีมผู้รักษาประตูก็จะเป็นสันติภาพบุญเกลี้ยงเฝ้าเสาเซนเตอร์แบ็กก็ใช้งานสิริวัฒน์สินธุรักษ์จับคู่กับอับดุลฮาฟิลนิบู ส่วนแบ็คขวาเนี่ยนัสลีดือเลาะและก็ยศวัฒน์มนทาแบ็คจอมเติมเกมรุกยืนทางฝั่งซ้ายโนโต้บุญตาวันยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับทางวราวุธโมทิมตัวรุกฝั่งขวามีไดกิโคโนมุระแข้งชาวญี่ปุ่นแล้วก็นิติธรศรีประมาณปีกดาวรุ่งที่ยืมจากชลบุรีมายืนฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยมีฟิลิเป้นูเนสตัวทำเกมรุกยืนคู่กับทางนาธานโอลิเวราตัวเป้าในการจบสกอร์นะครับสงขลาเนี่ยก็ทำผลงานเซอร์ไพรส์มาตั้งแต่ในรอบก่อนหน้านี้ล้มทีมจากไทยลีก1ไปได้แต่ฝั่งสุพรรณบุรีก็พร้อมสู้เต็มที่ครับสำหรับเกมนี้เช่นกันถึงแม้ว่าอาจจะ rotation ตัวไทยในบางตำแหน่งแต่ก็ไม่ได้มีผลมากนะเพราะว่า key หลักของเขาก็คือแข้งต่างชาติอยู่แล้วถ้าลงครบทั้ง4คนอาเดโวโยมีโอกาสสูงครับที่จะพาทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ขยับมาที่คู่ 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นอุทัยธานีนี่ก็จอมเขี่ยทีมจากไทยลีกเหมือนกันเปิดบ้านรอพบกับนครราชสีมา FC คู่นี้ถ่ายทอดทางททบ 5 และก็ AIS Play นะครับอุทัยที่เข้ารอบมาด้วยการบุกล้มเมืองทองถึงถิ่นมั่นใจสุดขีดเลยครับแถมได้พักมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าในลีกเนี่ยพวกเขาการันตีแชมป์ของโซนไปแล้วจึงใช้สำรองลงเล่นยกชุดผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นบุญเกียรติวงศาแจ่มแผงหลัง3ตัวนะครับกสิดิตกาลสินทางขวาจักรีปั่นคำทางซ้ายและเช่นเคยวัฒนาพลายนุ่มยืนคุมหลังตัวกลางพร้อมขยับขึ้นไปเชื่อมเกมแดนกลางได้ด้วยวิงแบ็คขวาสุพจน์วงหอยฝั่งซ้ายเป็นวิทยามูลวงมิดฟิลด์ตรงกลางครับณรงค์จันทร์เสวกคุมเกมโดยมีวัชรกรมโนวรและก็จิตปัญญาที่สุดทำเกมรุกส่วนแดนหน้าก็ขาดตัวเป้าอย่างริคาโดทำให้ต้องหวังพึ่งทางชิโกซี่เอมบ้าจับคู่กับภัทรพลจันทร์สุวรรณส่วนโคราชก็เอาชนะลำปางมาได้ในรอบก่อนหน้านี้แต่ว่าในบอลลีกช่วงนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ของพวกเขาไม่ดีเลยหลังจากที่แพ้ติดต่อกันมา3นัดพิสารดอกไม้แก้วจะยืนเฝ้าเสาแผงหลังชาลีคาฟจับคู่กับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วกัปตันทีมแบ็คขวาสลับไปใช้งานทิติทุมพรส่วนทางซ้ายเป็นประลองสาวันดีแดนกลางก็เดนิสวิลานูเอวาที่ลงทะเบียนในถ้วยนี้ในโควต้าเอเชียจับคู่กับมิดฟิลด์อย่างนฤพลอารมณ์สวัสดิ์โดยที่มีปีกสองข้างเป็นอามาดูออตตาร่าตัวรุกความเร็วสูงและก็อับดุลฮาฟิดบือราเฮงจอมครอสบอลอยู่แล้วคู่หน้าครับก็ใช้งานณัฐชัยศรีสุวรรณลงกับทางความเมคาริคารีสวัสดิ์แคทอยู่ในช่วงกำลังเมาหมัดครับทั้งอาการล้าจากการลงเล่นติดต่อกันด้วยผู้เล่นชุดเดิมรวมถึงความมั่นใจก็หายไปจากการแพ้ติดกันสวนทางกับอุทัยธานีทีมที่ล้มยักษ์ใหญ่ของลีกสูงสุดมาแล้ว3ครั้งจากฟุตบอลถ้วย2รายการเมืองทองเนี่ยโดนไป2ถ้วยเลยนะครับทั้งลีกคัพแล้วก็ช้าง FA คัพส่วนทีมล่าสุดกลางสัปดาห์ที่แล้วก็คือหนองบัวพิชยะนี่แหละครับแล้วเกมนี้เนี่ยถือว่าพักตัวหลักมาเต็มที่ครับก็มองว่าโอกาสที่พวกเขาจะล้มทีมจากไทยลีก1ผมมองว่าพวกเขาเนี่ยก็มีโอกาสจะหักปากกาเซียนได้อีกรอบเหมือนกันในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของบอลถ้วยรายการใหญ่อย่างช้าง FA คัพในครั้งนี้เลยครับคู่ 18:30 น.บิ๊กแมตช์ของรอบนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะถ่ายทอดทาง AIS Play นะครับปราสาทสายฟ้าเนี่ยเข้ารอบมาด้วยการเปิดบ้านถล่มเชียงรายแชมป์เก่าไปถึง 4-1 ซึ่งในถ้วยนี้เนี่ยพวกเขาก็จะมีอาวุธหนักอย่างไมคอนที่รอโอกาสอยู่แล้วผู้รักษาประตูเป็นโอกาสโชว์ต่อเนื่องจากเกมลีกคัพของทางนพพลละครพลแล้วก็แผงหลังเนี่ยจะขาดเรบินซูลากาที่ติดโทษแบนทำให้ต้องใช้ตัวไทยอย่างชิติพัฒน์แทนกลางคู่กับพรรษาเหมวิบูลย์แบ็คขวาได้นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมที่พักมาหลังจากติดโทษแบนในบอลลีกล่าสุดส่วนแบ็คซ้ายครับโกอุ้มธีรทรบุญมาทันประจำการแดนกลางรัตนากรใหม่คามิตัวรับคนสำคัญจะยืนคู่กับพีรดลฉ่ำรัศมีที่ต้องรับบทตัวเล่นเกมรุกปีกขวาก็เป็นไมคอนซ้ายถ้าเกิดมีการพักอายุมาซีก้าก็จะเป็นโอกาสของสุบโชคสารชาติได้ลงเล่นในตำแหน่งที่ถนัดส่วนคู่หน้าวางดาวซันโวคนไทยอย่างสุบชัยใจเด็ดจับคู่กับโจทานโบลิงกิครับส่วนหนองบัวเข้ารอบมาแบบไม่ต้องออกแรงหลังจากที่เกิดไฟสนามดับที่แม่กวงสเตเดียมรังเหย้าของทางลำพูนวอริเออร์และในฟุตบอลลีกก็มีโอกาสรอดตกชั้นถึง 90% แล้วจึงค่อนข้างจะลอยตัวแล้วก็มาจัดเต็มในบอลถ้วยได้เลยผู้รักษาประตูครับโอกาสในการเล่นรายการนี้จะเป็นของณัฐพงษ์กจรมาลีส่วนแผงหลังเนี่ยจะไม่มีอามานี่อากินาโดตัวอาเซียนในฟุตบอลถ้วยเลยจะใช้งานทางรักพงษ์ชูเมืองแล้วก็ยุทธพงศ์ศรีละครลงมายืนขนาบข้างกับทางแอร์ตอนตีราบาซี่วิ่งแบ็คขวาชัดชัยเจกลางส่วนฝั่งซ้ายที่ไม่มีเอียนแรมซี่ก็ต้องขยับเอาสถาพรแดงสีเนี่ยขึ้นมาเล่นแทนคู่กลางครับทัศนพงษ์หมวดดารักยืนปักหลักหน้าแผงหลังร่วมกับเลอสันเทียมราชส่วน3ตัวรุกไม่ต้องคิดเยอะเลยครับใช้มามูดเป็นหน้าต่ำคู่หน้าหอคอยเลยครับเฮมิลตันซัวเรสจับคู่กับทางบาลอสทาเดลี่บุรีรัมย์เนี่ยมีเป้าหมายที่จะคว้าทุกแชมป์ทุกรายการให้ได้ในฤดูกาลนี้แต่หนองบัวเองก็มักจะเล่นได้ดีเวลาเจอทีมใหญ่ซึ่งที่เคยเจอกันมาในบอลลีกพญาไก่ชนก็บุกไปยันเสมอที่ช้างอารีนาแห่งนี้นะครับจึงมองว่าเกมนี้โอกาสออกได้หมดเลยนะครับและอาจยืดเยื้อถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแต่หากจะต้องมองสักทีมที่มีโอกาสมากกว่าแน่นอนคงหนีไม่พ้นปราสาทสายฟ้าครับคู่สุดท้าย 1 ทุ่มโปลิสเทโรเปิดบ้านรับมือกับ BG ปทุมนี่ก็ถ่ายทอดทาง AIS Play เหมือนกัน The Rabbit เนี่ยผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะการท่าเรือแบบสุดมันในรอบ 16 ทีมซึ่งนัดนี้ตอนแรกเนี่ยจะเป็นการประเดิมคุมทีมของมาโกโตะเทกุรามุริกุนซือคนใหม่ชาวญี่ปุ่นแต่ว่าล่าสุดสโมสรออกมายืนยันแล้วนะครับว่าทางเทกุซังจะรับงานเกมแรกก็คือการบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมไทยลีกส่วน2เกมที่จะเจอทางโปลิสเทโรทั้งในช้าง FA คัพนัดนี้แล้วก็บอลลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ต้องเจอกับเทโรอีกหนึ่งนัดจะเป็นหน้าที่ของทางโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ผู้อำนวยการสโมสรและก็ทีมงานสตาฟของทาง BG ไปก่อนนะครับส่วนผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูก็เป็นประสิทธิ์พดุงโชคยืนเฝ้าเสาแผงหลังเนี่ยน่าจะให้อิราฟานที่สมองกระทบกระเทือนพักไปก่อนนะครับจริงๆมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยเช็คอาการแล้วไม่มีปัญหาแต่ก็เชื่อว่าควรจะเป็นโอกาสของจักรพันธ์ไพรสุวรรณจับคู่กับอันเดสตูนเยสแบ็คขวา สันติภาพจันง่อมทำงานต่อเนื่องส่วนทางซ้ายอภิสิทธิ์โสรดาได้พักมาหลังติดโทษแบนในเกมลีกก็ไม่น่ามีปัญหาครับคู่กลางยึดชุดใหญ่สารัชอยู่เย็นลงบัญชาการเกมกับชวัฒน์วีรชาติตำแหน่งปีกก็เป็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ป่วนเกมด้านข้างและก็อีกฝั่งเนี่ยจะเป็นเดียโก้หลุยส์ซานโตที่ขยับออกมาเล่นริมเส้นในช่วงหลังหน้าต่ำมีโอกาสใช้ธีรศิลป์แดงดาก่อนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญส่วนตัวเป้าต้องเป็นอิกซานฟันดี้ดาวยิงฟอร์มแรงโปลิสเทโรเข้ารอบมาด้วยการบุกล้มแบงคอกถึงถิ่นนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะชลบุรีในเกมลีกมาด้วยได้ประตูในช่วงทดเจ็บนาทีท้ายๆเลยตำแหน่งที่คาดการจะลงเล่นประตูยังคงเป็นสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับยืนยาวไปเลยแผงหลัง3คนเฉลิมศักดิ์อักขีทางขวาไอแซคฮอนนี่ก็พักมาจากเกมติดโทษแบนในลีกตรงนี้ก็เป็นโอกาสลงเล่นแน่นอนส่วนอีกรายนะครับจะเป็นชุมพลบัวงามวิงแบ็กสลับมาใช้เอกชัยสำเรทางขวาและวันชัยจารุนงครานทางซ้ายเพื่อความสดคู่กลางเลสลี่อับโบเล่นเกมรับจับคู่กับกาซิดิซิกฮาร์ดเป็นตัวออกบอลยาวแนวรุกก็จะขาดเรียวมัตสึมุระที่ติดสัญญายืมตัวจาก BG จึงอาจจะเป็นโอกาสของยศศักดิ์ชวนะและก็อาทิตย์บุตรจินดา2แข้งสำรองที่ลงไปทำประตูในเกมนัดล่าสุดกับชลบุรีปิดท้ายที่ตัวเป้าเป็นหน้าที่ของเอวันโดเปาลิสตาอยู่แล้วนะครับฮีโร่ที่ยิงประตูชัยจากรอบ16ทีมคู่นี้ BG ถ้ามองถ้วยนี้แน่นอนครับบันไดสู่ ACL 2023 รวมถึงต้องการความสำเร็จแบบต่อเนื่องดังนั้นจึงต้องจัดเต็มสูบแน่และด้วยคุณภาพของแข้งตัวจริงถ้าไม่ประมาทและก็มีการสลับสับเปลี่ยนผู้เล่น rotation หมุนกันให้ดีเปลี่ยนตัวให้ถูกจังหวะผมเชื่อว่า BG ผ่านได้สบายนะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จะลงเล่นชิงแชมป์อาเซียนนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ารายการนี้เนี่ยใช้นักเตะอายุไม่เกิน 19 ปีลงเล่นเป็นหลักเลยนะครับและกุนซือของเขาก็คือซาบาดอร์ ไบโรกาเซียซึ่งทำทีม U19 อยู่แล้วรับหน้าที่ตรงนี้มาเนี่ยก็มีการผสมผู้เล่นจากรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเข้ามาด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เล่นเต็มโควต้าอายุจริงๆก็คืออนุศักดิ์ใจเพชรเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือบางคนที่เล่นชุด U19 เนี่ยบางทีอายุยังอยู่มาสัก 16-17 ก็มีหลายคนเหมือนกันเราไม่รู้หรอกนะครับว่าแต่ละชาติเนี่ยเขาเน้นกันขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่ารายการนี้สำหรับทุกทีมจะเป็นการต่อยอดใช้นักเตะเพื่อลองตัวผู้เล่นก่อนจะถึงซีเกมที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพผมเชื่อว่าแกนหลักของซีเกมอาจจะไม่ใช่เด็กชุดนี้ทั้งหมดแต่มันอาจจะเป็นรายการที่ทำให้เขาได้โชว์ฟอร์มและแจ้งเกิดในเวทีทีมชาติเอาเป็นว่าสิ่งสำคัญก็คือรายการนี้เนี่ยมันปล่อยตัวเต็มไม่ได้เพราะว่าฟุตบอลลีกของเรากำลังแข่งขันเข้มข้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีทั้งบอลถ้วยและก็มีทั้งเกมลีกที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงนัดที่ 22 23 23 24 พวกนี้นะครับมันเข้าใกล้ช่วงท้ายซีซั่นแล้วต้องลุ้นแชมป์กันการที่จะปล่อยนักเตะไปผมบอกให้เลยว่ามันค่อนข้างจะยากก็เป็นโอกาสที่ดีของเด็กหลายคนนะครับที่ได้ลงเล่นแต่น่าเสียดายนะครับที่เด็กรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่อยู่ในเกรดที่อาจจะต้องใช้งานจริงๆในซีเกมเนี่ยไม่ได้มาลองทีมกันก่อนเด็กชุดนี้ก็จะไปชิมลางเหมือนไปสืบข้อมูลให้กับเด็ก U23 นี่แหละครับว่าสุดท้ายเนี่ยชาติอื่นๆเขาเตรียมทีมกันอย่างไรและถ้าเกิดว่าเขาเอามา full team เนี่ยเขาแข็งขนาดไหนผมเองจะได้มีโอกาสได้ติดตามการถ่ายทอดด้วยนะครับก็เชื่อว่าเราคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าหลายๆชาติโดยเฉพาะชาติที่ไม่ใช่มหาอำนาจเนี่ยนะครับอินโดเนี่ยถอนไปแล้ว1ทีมแล้วก็จะมีเวียดนามที่เราจะได้เจอในรอบแรกสิงคโปร์เนี่ยก็มาเต็มเหมือนกันแล้วก็สายอื่นๆที่ผมติดตามดูอยู่นะครับกับเกมการแข่งขันที่จบไปในช่วงวันที่ผ่านมาหลายคนนะครับก็เป็นนักเตะที่เป็นแกนหลักที่เล่นในอาเซียนคัพด้วยนะครับโดยเฉพาะทางตีมอร์เองเนี่ยก็ใช้เด็ก จากชุดอาเซียนคัพเนี่ยที่เล่นแบกอายุเจอไทยเนี่ยมาเล่นในทีมชุดนี้ถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับอาจจะไม่ใช่รายการที่เป็นรายการ Official อย่างแท้จริงแต่ก็เป็นรายการที่ทำให้เรามีเกมอย่างเป็นทางการแข่งขันดีกว่าเกมอุ่นเครื่องนะครับไปดูกันหน่อยนะครับความพร้อมของทีมไทยและก็สิงคโปร์คู่แข่งที่เราเจอในเกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มครับช้างศึกชุดนี้เนี่ยเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวมาตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีและก็มีเกมอุ่นเครื่องกับทางเกษตรศาสตร์ FC ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์เกมนั้นเนี่ยนะครับทีมไทยนำก่อนในช่วงครึ่งแรก 2-0 จากสิทธาบุญล่าแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายแต่ว่าไปโดนความเก๋าของเกษตรศาสตร์เนี่ยไล่ยิงแซงชนะไป 4-2 จากนั้นทีมไทยเองก็เดินทางไปกัมพูชาวันที่ 11 กุมภาพันธ์ก่อนจะลงซ้อมที่สนามอาร์มี่ FC ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ส่วนในวันแข่งขันเนี่ยช้างศึกจะได้ลงเล่นในสนามปรินซ์สเตเดียมคาดการณ์11ตัวจริงกันหน่อยดีกว่านะครับณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาผู้รักษาประตูจาก4แควซิตี้นักเตะเยาวชนที่ยืมมาจากบุรีรัมย์นักเตะเยาวชนที่ยืมมาจากบุรีรัมย์คงจะได้โอกาสในการเฝ้าเสาส่วนแผงหลังเนี่ยมีพี่ใหญ่อย่างอนุศักดิ์ใจเพชรก็เป็นกัปตันทีมด้วยมีประสบการณ์มากสุดในทีมชุดนี้ยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับทีกวินจันศรีปราการหลังมันสมองจากทัพ U19 ส่วนแบ็กขวาเนี่ยใช้งานวาริชชูทองเกมรับสารพัดประโยชน์จากราชประชาทางซ้ายก็จะเป็นธวัชชัยอินประโคนนักเตะที่ฝึกซ้อมอยู่กับชุดใหญ่ของบุรีรัมย์มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแดนกลางนะครับมีสิทธาบุญล่าจากการท่าเรือยืนปัดกวาดหน้าแผงกองหลังโดยมีธวัชชัยโอชารสดาวรุ่งจากหนองบัวพิชยะเป็นตัว box to box ขนาบข้างแล้วก็ให้อิสระเกมรุกกับทางคณะคำยกแข้งพรสวรรค์สูงจากอัสสัมชัญยูไนเต็ดส่วนริมเส้นสองข้างเนี่ยก็มีตัวเลือกค่อนข้างจะหลากหลายทั้งนิพิษพลวงปัญญาแล้วก็ทุวานนท์บุญมา2ตัวจี๊ดที่เพิ่งจะโชว์ผลงานในฟุตบอลกรมพละที่ผ่านมาแต่คิดว่าโอกาสสตาร์ทเนี่ยอาจจะเป็นของเกริกพลอาบรำปีขวาจากราชประชาและก็ทางซ้ายเนี่ยคงจะเป็นวรเดชบุญมาขจรกิจจากรั้วจามจุรีศูนย์หน้าตัวเป้าแน่นอนครับต้องเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือที่มีอายุประสบการณ์และก็กระดูกบอลที่ยังมากกว่านักเตะแนวรุกคนอื่นๆในทีม สิงคโปร์กันบ้างครับก็คุมทัพโดยนัสรีนาเซียอดีตกองหลังทีมชาติสิงคโปร์ในวัย 51 ปีเรียกเก็บตัวทั้งหมด 29 คนตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์โดยในทีมเนี่ยนะครับก็มีนักเตะอายุตามเกณฑ์เลยคือรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแบบเต็มรุ่นอายุถึง 14 คนและก็มาจากสโมสรยังไลออนส์ที่เป็นทีมพัฒนาเยาวชนทีมชาติของพวกเขาถึง 22 คนความคุ้นเคยการรวมตัวผมเชื่อว่าโอเคแหละครับอาจจะเก็บตัวไม่หนีจากทีมไทยเท่าไหร่แต่พวกเขาเนี่ยก็ถือว่าเคยร่วมงานกันมาในนามสโมสรและแทบจะยกชุดมาเล่นเลยดาวเด่นเนี่ยก็จะมีทางไซฟุลเลาะอัลบามิดฟิลด์ตัวรุกจากไลออนซิตี้เซลเลอร์จอมทัพคนสำคัญของทีมชุดนี้ที่ติดอยู่ในชุดรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีด้วยแล้วก็ขึ้นไปเล่นชุดใหญ่มาแล้วถึง 5 นัดเป็นนักเตะที่มีทักษะการครองบอลที่ดีและเป็นตัวสร้างสรรค์เกมของทีมไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าไปยืนริมเส้นทำไป 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ในลีกฤดูกาลที่ผ่านมากับทีมแชมป์อย่าง Lion City Sailor ด้วยนะครับอีกหนึ่งคนก็คืออิลฮานฟันดี้กองหน้าจากสโมสรยังไลออนส์นี่แหละครับลูกชายคนที่ 3 ของฟันดี้อามัดตำนานทีมชาติสิงคโปร์และแน่นอนครับว่าเขาคือน้องชายคนสุดท้องของอีราฟานและก็อิกซานฟันดี้2นักเตะจาก BG ปทุมอิลฮานเนี่ยเคยเล่นชุดใหญ่ของสิงคโปร์ไปแล้ว2นัดด้วยกันและก็ตลอด3ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาทำไป 11 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จากการลงเล่นในลีกสูงสุดของสิงคโปร์ 30 นัดก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆสำหรับเด็กอายุ 19 ปีเราเน้นย้ำกันหน่อยนะครับว่ารายการชิงแชมป์อาเซียนรายการนี้เนี่ยก็จะใช้นักเตะที่เกิดตั้งแต่พุทธศักราช 2542 หรือว่าปี 1999 เป็นต้นไปนะครับและรูปแบบของการแข่งขันเนี่ยจะแยกเป็น 3 กลุ่มจากทั้งหมด 10 ทีมกลุ่ม A เนี่ยมีกัมพูชาเจ้าภาพมีติมอร์มีฟิลิปปินส์และก็บรูไนกลุ่มนี้จะแข่งเยอะกว่าทีมอื่นเพราะว่ามี 4 ทีมส่วนกลุ่ม B เนี่ยมีมาเลเซียเมียนมาและก็ลาวกลุ่ม C ครับมีไทยเวียดนามและก็สิงคโปร์ถ้าเป็นทีมชาติชุดใหญ่ถือว่ากลุ่มของเราเนี่ยแข็งมากๆเลยนะครับส่วนทีมที่หายไป 1 ทีมคืออินโดนีเซียซึ่งถอนทีมจากสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองการแข่งขันแบบพบกันหมดก็จะนำแชมป์กลุ่มเข้ารอบต่อไป 3 ทีมจาก 3 กลุ่มนะครับบวกที่ 2 ที่ดีที่สุดอีก 1 ทีมรวมเป็น 4 ทีมก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมาแข่งแบบน็อกเอาท์แล้วก็หาทีมเข้าชิงชนะเลิศต่อไปไทยในโปรแกรมเจอสิงคโปร์ 16 กุมภาพันธ์แล้วก็จะพบกับเวียดนาม 22 กุมภาพันธ์ซึ่งเราจะได้พักมากกว่าในเกมนัดที่ 2 นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดถึงตรงนั้นเนี่ยค่อยมาวิเคราะห์สถานการณ์อีกทีหนึ่งก็จะเตะที่ปรินซ์สเตเดียมทั้ง 2 เกมด้วยรายการนี้จัดมาแล้ว 2 ครั้งนะครับไม่ได้มีความต่อเนื่องเท่าไหร่ครับเริ่มครั้งแรกในปี 2005 และก็ปี 2019 ไทยเองเนี่ยเคยได้แชมป์1สมัยครับในปี 2005 ตอนนั้นเราเป็นเจ้าภาพในยุคของลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยปราชญ์สมัครราชจักริดบุญคำและก็สมปองสอเลขคิดดูนะครับว่านานขนาดไหนส่วนครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือปี 2019 ตอนนั้นไทยใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีแต่ว่าได้ผู้เล่นไปไม่เต็มสูบเพราะว่าลีกไม่ปิดไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าเดย์สโมสรก็เลยไม่ปล่อยตัวแม้ว่าจะเข้าถึงรอบชิงแต่ก็คว้าได้เพียงแค่รองแชมป์ด้วยการแพ้ให้กับอินโดนีเซียไป ภายใต้การคุมทัพของอเล็กซานเดรกามาตัวหลักในชุดนั้นก็จะมีสลิงคารพรหมสุภะเป็นกัปตันทีมเจริญศักดิ์วงกรหรือแม้แต่กองหน้าดาวดังรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชิงแชมป์เอเชียที่มองโกเลียอย่างกรวิทย์ทัศาที่กำลังหาโอกาสในการลงเล่นแบบต่อเนื่องกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่หยิบมาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆพอเข้าใจได้เดี๋ยวเรามาตามกันต่อแล้วคงจะสรุปหลังเกมให้ได้ฟังกันด้วยนะครับว่ารูปแบบการเล่นเป็นอย่างไรเราเห็นอะไรจากการทำงานของซาบาดอร์ไบโรกาเซียกันบ้างก็พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้2ช่องทางเหมือนเดิมนะครับสมาชิกใหม่กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งเช่นเดียวกัน Facebook ก็ชื่อเดียวกันครับคิดไซด์โค้งกดไลค์กดแชร์ในทุกคอนเทนต์ของเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปดูบอลไทยทั้งทีมชาติและสโมสรให้สนุกในช่วงกลางสัปดาห์นี้สวัสดีครับ